สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้มารีวิวเกจ Lufi XF ตัวนี้นะครับ ในรถ TOYOTA ALTIS นะครับ ปี 2017 คันนี้นะครับ คุณลูกค้าอยากจะได้เกจวัดน้ำมันเกียร์นะครับ เลยเข้ามาที่ร้าน OBD Shop ของเรานะครับ เพื่อดูค่าน้ำมันเกียร์ทางเราก็เลยแนะนำเป็นเกจรุ่น Lufi XF ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบนะครับ เสียบก่อนติดตั้งใช้งานที่รถนะครับ ก็ลองดูก็สามารถนะครับวัดค่าต่างๆของรถ TOYOTA ALTIS ปี 2017 ได้นะครับ อันนี้ก็จะบอกในเรื่องของนะครับ ความเร็วนะครับ วัดรอบนะครับ โวลต์แบตเตอรี่นะครับ 13.1 นะครับ Water Temp 96 องศานะครับ speed ความเร็ว AT Oil Temp ตรงนี้ก็คืออุณหภูมิ เกียร์ออโต้นะครับอยู่ที่ 93 นะครับสามารถวัดน้ำมันเกียร์ได้จริงนะครับในเกจ Lufi นะครับใน TOYOTA ALTIS นะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าได้นะครับ หน้านี้ก็จะมีในเรื่องของวัดรอบนะครับโวลต์แบตเตอรี่นะครับ Water Temp แล้วก็ speed AT Oil Temp ก็คืออุณหภูมิน้ำมันเกียร์เช่นกันนะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้หลายหน้าเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้ารวมนะครับก็บอกค่าต่างๆของรถได้เช่นกัน ตัวเกจใช้งาน smooth ไม่ delay นะครับสังเกตนะครับ ดูค่าต่างๆของ TOYOTA ALTIS ปี 2017 2018 ขึ้นไปได้หมดนะครับ สามารถดูค่า AT Oil Temp คืออุณหภูมิน้ำมันเกียร์ได้แล้วนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากจะติดตั้งนะครับ ตัว Smart Gauge OBD รุ่น Lufi XF เพื่อดูค่าน้ำมันเกียร์ความร้อนของรถนะครับ ติดต่อมาได้ที่ร้าน OBD Shop นะครับ หมายเลข 0899695708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD Shop มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ